มา เปิดกันเลย10 คน ที่อยากได้ก็ <coughs> 6 ตัว 6 ตัวซ้ายเนี่ยแหละ ไปใบแรก ฮึบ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 5 ดาว 5 ดาวกูตัวไหนก็ได้ ถ้า 5 ดาว พรีเมียร์ลีก 4 ดาวแม็กซิแมงไอ้สัตว์ แม็กซิแมง โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ เป็น4 ดาวที่ น่าจะใช้ได้ เอามาเลี้ยงอ่ะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย ส่งยิงดูทรงไม่ไหวหรอก เลี้ยง93ไอ้เหี้ย Position Game 4 อีก 4 นี่เอา ความเร็วกับ ลงแค่ความเร็วอะ เนี่ย ตัวเลี้ยงชัดๆไอ้เหี้ย แรลลี่หาย ไม่มันสองเท้าด้วยเนี่ยได้ป่าวะ แรลลี่นี่แปลว่าอะไรวะ แรลลี่เดี๋ยวแป๊บนึง เอานั่นเอานานๆทีใช้ แต่ก็ใช้ได้แม่นยำอยู่ ไปกันต่อไปที่2แบบเร็วๆ ไอ้เหี้ย5 ดาวโผล่มาสักตัวก็ได้สัตว์ ฮึบฮึบ เซเดอา ดิบล่า ใช่ปะ เอ๊ ปาโบดิบาล่า ไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกับเซเดอาเนี่ย ไอ้สัตว์ ปาโบดิบาล่า แต่ก็ โอเค มั้ง โอเคแหละ เรตติ้ง A ด้วยว่ะ เออว่ะลืมดูเรตติ้งเลย 1 2 3 ว่า time shot chip shot ด้วย เอาใส่ เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังไงนะกูลืม <coughs> ตัวบน วินีไหมวินี เนี่ยเหลือ4ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย ว่าแต่เอาจริงๆก็ตามเป้าแล้วนะ ไปสุดท้าย เอ็มบัปเป้มาไหม ฮะ โอเคไอ้เหี้ยปิดท้ายได้เหี้ยจัด ไข่ก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เฮ้ย ไป ไปไหนก็ไปไป2ดาวไอ้สัตว์79เวล6เลย รีลีสดิ น้องพี่ว่า โอ้โหได้100ไอ้เหี้ย2ดาว แล้วมัน6เวลเองมันได้80กว่าเองนี่ เรื่องบอลเรื่อง โอเค อ้าวลืม ไปอีกหนึ่งครับไปอีกหนึ่ง